สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับเกม Bleach Brave Soul เนาะ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับตัวละคร ใหม่ปลายเดือนของมีนาคม กับ มีพวกข่าวสารอีกเล็กน้อย ไปที่ตัวละครกันเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปแวะที่ตู้ โอเค ตัวใหม่ทุกคนเห็นกันแล้ว มีอุนกับกิมจอ ก็เริ่มที่อุนแล้วกัน อุนเป็นตัว Killer Espada ตีปกติตัวใหม่ ที่มาพร้อมกับ สถานะ drain หรือ เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย ลูกกิน แล้วก็มี ulti เป็น debuff เหมือนชูเฮ ชูเฮบังไค แล้วก็เนี่ยที่ skill เนี่ยมาพร้อมกับ Fury บวกหนึ่งมี guard break ให้ Butcher ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Berserker สามสิบ Debilitator บวกสองวิเอ่อ Killer Effect ใน guild quest Range damage ใน guild quest มี point ให้ มี boost attack เมื่อติดสถานะ โอเค point เนี่ยเผื่อบางคนไม่รู้ point คือ super armor ก็คือตีไม่ชะงักนั่นเอง Debilitator ก็คือบวกระยะเวลาสถานะที่ติด อันเนี้ย Zeta Element Attack Boost แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันใหม่ ปกติมันจะเป็น Zeta เอ่อ Special Boost แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ก็คือติดสถานะบวก Attack แทน แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ Killer Effect Guild Quest กับ Range Damage Guild Quest ก็เหมือนอาบิรามะ อืม แล้วก็มาที่ Innate Innate เนี่ย มาพร้อมกับเอ่อ Damage to Day อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กัน Weak ร้อยเปอร์เซ็นต์ Splinter บวกหนึ่ง โดยรวม มันเหมือนอาบิรามะอัปเกรด แต่ก็เหมือนกักกักไว้อยู่นะ อืม จะเรียกว่ากักได้ไหม อย่าง ถ้าเทียบกับอาบิรามะนะ คุณจะเห็นว่าอาบิรามะ เอ่อ blink สามสิบเลยนะ แล้วก็มาที่กับ Butcher อีกหกสิบ แล้วก็มีนี่อีก Team Party บวก Nat อีกยี่สิบ ทำให้ค่า Nat จริงๆของอาบิรามะมันจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณอีก หนึ่งจุดสอง ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Nat อ่ะ อืม ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Nat แต่ของอุนเนี่ยนะ ไม่มี Team Party ก็จะตัดไปที่ เอ่อ มีแค่ หนึ่งจุดสี่ เลย ส่วนถ้าติดตีติดสถานะ drain อ่ะ ก็จะได้ damage คูณอีก หนึ่งจุดสอง แล้วก็ราวๆเนี่ย มันไม่ถึงอ่ะ ซึ่งถ้าเทียบกันง่ายๆ ในเมื่อมันเป็นตัว Killer Espada เหมือนกัน ตีไกลเหมือนกัน แล้วก็มี Killer Effect กับ Range Damage ใน Guild Quest เหมือนกัน เอ่อ ในช่วงตีตั้งแต่ต้นเนี่ย แบบตีปกติไปเลยอะไม่ติดสถานะไม่อะไรนะอบิรามะจะดูรุนแรงกว่า แต่ถ้าติดสถานะเมื่อไหร่อะอุนก็จะแรงกว่าประมาณนั้น ก็คืออุนอะ peak peak กว่า ในด้าน damage แต่ว่าเวลาแบบเฉลี่ยเฉลี่ยอบิรามะอาจจะดีกว่า ทีนี้แต่ว่า เกมเนี่ยหมายหมายถึงว่าบีดอะเอ้ยไม่ใช่หมายถึงเคลมอะมันเอา debuff มาให้อุนด้วย ก็คือเหมือนอยากให้เราเล่นอุนอะเป็นตัว main เพราะว่าเวลากด ulti ที่ wave ห้าก็จะลดก่อนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนจะแบบพยายามให้มันแบบ one shot one shot บอส wave ห้าอะไรเงี้ย guild quest ยาก ซึ่ง สัก ผมว่ามันก็โอเคอะมันน่าจะทำได้นะเพราะไม่รู้เหมือนกัน ทำ boost ต้องแปดสิบแถมลดเกราะแปดสิบเปอร์เซ็นต์อีก ผมว่ามันแรงพอ มาดูที่ crit กัน skill หนึ่งเป็น shape สิบแปดเปอร์เซ็นต์เหมือนกับ เอ่อ บี ห้า ปีโนเอลวิเอ่อโนเอลคริสต์มาสแล้วก็คิสเกะบิยอนบังไคสีแดง skill หนึ่งเหมือนกันเลย ส่วน skill สองเป็นแปดร้อย เอ่อไอเนี้ย skill มันจะเหมือนบูโน่แต่ระยะสั้นกว่า เพราะเพราะบูโน่มันมีฮาวบอก แต่ตัวนี้มันไม่มีเนาะ มันจะเหมือน skill สองบูโน่เหมือน skill สองโกอาร์ตเวิร์กอะไรแบบเนี้ย skill สามจะคล้ายๆคุสกะ อืม มาดูที่คือจริงๆอ่ะเวลาเราใช้ตัวพวกนี้อาจจะใส่กระต่ายกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น damage จาก skill พวกเนี้ย มันไม่แรงอยู่แล้ว แต่ว่า ตัวมันอ่ะ มันต้องบังคับติดฮิตใช่ปะเนี่ย status ailment attack boost แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะมันต้องติดติดฮิต เพราะฉะนั้น skill ที่ให้มาที่มันมีหลายฮิต มันก็อาจจะพอช่วยได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะติดง่ายขนาดนั้นเหรอเพราะอย่างตีปกติอ่ะมันตีแค่สอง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 ด้วย มันไม่ได้ตีแบบ อุคิเกะ คือถ้ามันเป็นแบบอุคิเกะ อุคิเกะยอนบังไคเนี่ย ฮิตมันจะดีกว่า โอกาสจะชนะก็จะมากกว่า มันจะเป็นสี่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 เห็นปะ พอมันเป็นสองสองสองผมก็ไม่มั่นใจว่า มันจะติดง่ายขนาดนั้นจริงๆอ่ะ ก็เลยงงๆกับการออกแบบของมันนะ เหมือนกับแค่ว่าแบบให้มันการันตีติดที่ ulti อย่างเดียวเฉยๆอะ เพราะ skill มันก็ ฮิตเยอะกว่านี้มีได้นะอย่างอันนี้ฮิตสามเองมันคงจะติดอยู่หรอก ก็เลยงงนะว่าออกแบบมาอย่างนี้มันมันจะติดง่ายจริงๆเหรอ เว้นแต่ไปเล่นตัว main อะอะไรอีกเรื่องนึง มันก็พอได้ อย่างที่บอกไป skill ก็ประมาณนี้ ต่อมากิมจอนะ กิมจอร่างถือขวาน เอ่อผมบอกไว้ก่อนว่าทั้งสองร่างเป็นโกโก้โซไซตี้เนาะโกโก้โซไซตี้นี่เก่าก็ เพิ่ง เพิ่งมาสานต่อเนี่ยเห็นไหม คือตัวก่อนหน้านี้ก็จะเป็นนู่นเลยอะเก่ามากๆประมาณปีสองพันสิบเก้าอะ อ่ะกิมจอตัวกิมจอ อ่าเอสปาดาลังคาคิลเลอร์ลังคาสีเขียว เอ มีทีมปาร์ตี้ อันเนี้ยสรุปให้ง่ายคือทำ damage กับตัวตัวละครที่ติดสถานะแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเหมือนคุสกะกับลิซ่า แล้วก็มี Butcher ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Debilitator ห้า sec อ่า Devastation สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Frenzy บวกสอง ห้าบวกยี่สิบ มีหอมเล็กหอมใหญ่อย่างละห้าแล้วก็ Splinter บวกหนึ่งมาที่ Innate ก็จะเป็น Damage to ติดสถานะอ่อนแรงอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มี guard break ให้แล้วก็มีเอ่อ กัน weak ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตัวมันอ่ะ มี weak ติดตัวทั้งหมดนะ คุณจะเห็นว่าโอเคมันมี Frenzy บวกสองก็คือมันค่อนข้างเก่งใช่ไหม แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามัน มันอ่ะควรจะได้ดีกว่านี้หมายถึงว่า Frenzy บวกสองมันดีก็จริงแต่ตัวมันอ่ะมันไม่มี เอ่อไม่มี Berserker หรือ ไม่มีไอ้ full stamina เหมือนกับป้าหรือไอเซนเลย อ่ะ ก็คือมันอ่ะระดับเดียวกับนินี่ นินี่ก็เหมือนกันนินี่เป็นคนที่ เป็น Frenzy บวกสองแล้วก็ไม่มี Berserker หรือ full stamina เลย จริงๆควรมีติดตัวมาแล้วก็เอาไอ้นี่ออกไอ้ Butcher เนี่ย ผมบอกเลยว่า Butcher ที่ให้มันเนี่ยไร้สาระมาก อันนี้เผื่อคนไม่รู้ผมบอกไว้ก่อนว่าปัจจุบันไอ้ skill อ่ะมันจะมีทั้งหมดเก้าแถวบวก innate อีกสามเป็นสิบสอง ก็คือมันจำกัดอยู่แค่นี้ถ้าคุณอยากได้ ability ที่ดีกว่านี้คุณต้องเอา ability ในนี้ออก ซึ่งในในเก้าเก้าตัวตรงเนี้ย skill ไอ้เก้าตัวตรงเนี้ย เอ่อ Butcher นี่แหละไม่เหมาะที่สุดกับสาย skill แล้วเพราะคุณไม่จำเป็นต้องเอาตีปกติไปสาย skill เลย damage ที่คุณได้อะถ้าคุณเทียบเทียบระหว่าง Butcher ยี่สิบ กับ skill ยี่สิบปกติคุณกด skill มากกว่าอยู่ดีมันเนี่ยไร้สาระการที่มี Butcher ติดมาให้เงี้ย เป็น Berserker ยังดีกว่าหรือ full star ดีกว่า พอมันเก้าแถวเงี้ย เพราะว่าแถวที่เหลือผมว่ามันโอเคนะ ability อื่น skill อื่นเนี่ยมันโอเคหมดแล้วก็เหลือแค่แถว Butcher เนี่ยแหละ Butcher ก็คือบวกโจมตีปกติอันนี้เผื่อคนไม่รู้ โอเคไม่ได้ skill คุณจะเห็นแล้วมันคือชาร์จเนาะ skill หนึ่งเป็นแบบไอเซนหกปี กับนีนี่เลยเหมือนกันเลยเป็น beam เหมือนป้าด้วยป้านีนี่ ไอเซนหกปี skill หนึ่งเหมือนกัน ก็คือ beam กว้างพันหนึ่งพันยาวพันสามพัน skill สองเหมือนชูเฮบังไคหรือว่าชินจิบังไค หรือว่าโก artwork skill หนึ่งอ่าเหมือนกันตรงนี้แต่ฮิตมากกว่านะ เรียกว่าฮิตมากกว่าโอกาสติดสถานะก็จะเยอะด้วยเยอะกว่าอีกก็คือเนี่ยสิบห้า สาม ต่อมาที่ skill สาม skill สามคือ skill ป้าบิยอนบังไคหรือโกห้าปีที่มีสองฮิต ก็คือชาร์จนั่นแหละ ชาร์จเต็ม damage คูณสองเห็นไหม max ร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยสี่สิบอันนี้ magnification เนี่ยคือตัวเลขตัวคูณ คิดง่ายๆงั้น นั่นแหละ skill สามก็เหมือนโกห้าปีนั่นแหละแต่เป็นชาร์จ ulti ก็ full screen ธรรมดามีอะไร เนี่ยเห็นไหมเหมือนชุนซุยเหมือนโกห้าปีเหมือนป้า skill สองก็เนี่ยเหมือนพวกนี้เลย skill หนึ่งก็เนี่ยชุนซุยป้าไอเซนอืมประมาณนี้แหละ ส่วนตัวก็เป็นตัวที่เก่งแน่นอนแหละมันเก่งแหละ frenzy บวกสองแล้วก็มี weak มีอะไรพวกเนี้ย ดูที่ skill สามจะแรงมากๆแต่อย่างที่ข้อเสียที่ผมบอกมันไม่มี berserker ติดตัว ซึ่งเอา Butcher Butcher มาให้เนี่ยเป็นอะไรที่ไร้สาระ บอกเลยตัวละครสาย skill เอา Butcher มาติดไร้สาระ เนี่ยนี่นี่ก็เป็นนะถ้าจะไม่ผิดปะวะเอ้ยนี่นี่ไม่มีวะ เออเห็นไหมอย่างตัวอย่างง่ายๆนี่นี่ไม่มี Butcher ไม่มี berserker แต่ก็ใส่อื่นมาให้แบบติดสถานะง่ายเงี้ย เอ้คิมโจก็ทำได้นะ เอา Butcher ออกติดสถานะง่ายมาแทนก็ยังโอเคโอเคก่อนเลย ก็รู้สึกว่าค่อนข้างแย่หน่อย ผมช่างอุ่นไปแล้วกันอุ่นอะค่อนข้างทำมาตีกิว ผมจะเปรียบเทียบกิมจอกับคนอื่นๆที่เป็น frenzy บวกสองนะ เอ่อ ไอเซน ป้า ค่อนข้างแรงกว่ากิมจอแล้วไม่ใช่ค่อนข้างหรอกแรงกว่าแหละ เพราะว่าอย่างป้า ป้ามันมีมาให้ไง full star berserk ไอเซนเนี่ย full star ไม่มี berserk แต่ก็ยังมี skill สองที่ติดสถานะง่ายเพิ่มอยู่ดีมันก็การว่าแรงกว่ากิมจอ ส่วนคนอื่นๆอย่างชุนซุย ชุนซุยก็จะเบากว่า นิดหน่อยแหละ นินี่อ่ะมันระดับเดียวกับนินี่เลยเรียกว่าระดับเดียวกันก็ได้แต่คิดดีกว่านะคิดดีกว่านินี่นินี่ skill สองมันไม่ดี แต่กิมจอ skill สองโอเคว่ะ เพราะมันเป็นนี้ด้วยมันเป็นเอ่อ melee collision เห็นไหม collision ผมไม่อธิบายลึกแล้วกันมันเป็นรูปแบบการทำ damage ปกติพวก melee มันจะมีสองแบบก็คือ range collision กับ melee collision อันเนี้ย range collision ปกติ range collision มันจะเป็นแบบเน้น hit hit เยอะ แต่ damage อ่ะมันจะไม่เท่ากันทั้งทั้งวง skill ส่วน melee collision hit จะน้อยกว่าแต่ ทั้งพื้นที่ของ damage ที่ทำ damage ได้มันจะเท่ากันทั้งพื้นที่เลยประมาณนั้น โอเค บอกทั้งสองตัวแรกก็คือกิมจอระดับเดียวกันนี้นี่ คิดว่าแรงกว่าจาก skill ที่ได้ จาก skill สามที่ได้มันเลยรู้สึกว่าค่อนข้างแรงกว่า แต่ว่ายังตามไอเซนกับป้าอยู่ ซึ่ง ถามว่าเป็นตัวแบกสีเขียวได้ไหมได้ถ้าคุณไม่มีป้าคุณเอา กิมจอมาแบกก็ได้ผมว่าต่อให้คิดเรื่องไม่ตรงมันก็ยังเก่งอยู่ โอเคไปดูที่ตู้มันดีกว่า อ่ะบางคนอาจจะเห็นแล้วตู้มันเป็นประมาณไหนผมบอกเลยว่าตู้มันโคตรเลวร้ายเลย เลวร้ายเนี่ยคือแบบตัวละครอ่ะมันเก่าอ่ะ พวกเนี้ย หกตัวเนี่ยเจ็ดตัวเนี่ย คุณแทบไม่ได้ใช้หรอกหลังๆเนี่ย อ่ะอย่างสองหน้าตู้สองตัวหน้าตู้เก่งอยู่แล้ว เรามาดูที่ตัวอื่น โมโมะ ปัจจุบันคุณมีทั้งป้าไปน้ำ คุณมีทั้งนีนี่เอ้ยไม่ใช่มีทั้งโนเอลคริสต์มาส คือตรงเนี้ยป้าไปน้ำเอามาใส่ตรงนี้ก็ยังได้แต่เสือกเอาโมโมะมา ซึ่งไม่ดีเลย ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคนทำตู้เอาโมโมะไว้ตรงเนี้ย เอาป้าไปน้ำมายังดีกว่า คีราปืน ก็ถือว่าพอได้ในตีกิวไม่ค่อยได้ใช้ละ มันมีตัวอื่นที่ดีกว่าอย่างชูเฮ ชูเฮขดไวอ่ะหรือ อุคิตเกะมันก็ดีกว่าแหละส่วนที่เหลือเนี่ย ป้าพอเล่นได้แต่คุณก็มีสีส้มดีๆอยู่แล้วอ่ะอย่างชุนซุยใหม่ๆหรืออะไรพวกตัวใหม่ๆมันก็เอาคำป้าอยู่แล้ว ถ้าคุณมีสีส้มคิวยามาทูที่ดีกว่านี้คุณก็ไม่ค่อยใช้ที่เหลือมันไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ละตัวมันจะมีข้อเสียทั้งต่างกันหมดเลย อีกสี่ตัวที่เหลือผมเลยบอกว่าตู้เนี่ยเป็นตู้ที่ หลังตู้แย่คือเหมือนเอามาขายแค่ว่าเอ้ยหน้าตู้มันเก่งพอขายแค่นั้นพอ คุณก็เลยเอาตัวหลังตู้ที่แบบแย่มากๆมาเลยเนี่ย ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลย แล้วมาดูที่ตู้แยกนะ ตู้แยกก็แย่คุณจะเห็นว่าตู้แยกกิมจอเอ้ยไม่ใช่ตู้แยกอุ่นอะ เอาใครมาเอาป้าแดงมา ป้าแดงเอาเบียร์ไอ้พวกนี้คือตัวปีสองพันสิบเก้าอ่ะ คือป้าแดงไม่มีตีเบิลฮิตด้วยซ้ำอ่ะแต่แค่แนทเยอะต้องรอดาวแดงไม่รู้จะเก่งไหม ซึ่งโคตรผิดหวังเลยตู้อย่างเงี้ย แล้วดูตู้เดี๋ยตู้ของกิมจอเนี่ย ไม่ต่างกัน เอาตัวอย่างนี้มาเนี่ยอย่างกับคุณจะได้ใช้กันอ่ะในในในคอนเทนต์ปัจจุบัน คือแบบ โอ้ผมพูดไม่ถูกอ่ะผมว่าตู้มันแย่ติดลบของปีนี้ได้เลยมั้งแย่สุดของปีอ่ะ ส่วนตัวนะส่วนตัวคิดว่าตู้แย่สุดของปีเลย อืม ผมแนะนำว่าให้คุณหากิมจอกันไว้ ส่วนเหตุผล ทำไมคุณควรมีกิมจอนะ อ่าอันเนี้ยข่าวของ developer เพิ่งมาเนาะ อ่ะ อันเนี้ยปกติใน Discord ของ developer เขาจะมาบอกแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ แผนงานพัฒนาการของเกมเนี่ยว่าโอเคคุณจะอัปเดตอะไรมาเพิ่มอ่ะตอนนี้คือเขาจะอัพ ไอ ที ปรับ ไอ ที อีกหน่อย ไอ ที ก็คือ ดันฟาร์มน้ำหอมใหญ่ โดยที่ developer เนี่ยกำลังจะทำให้ เอ่อผิดอันนี้ ดันรายสัปดาห์ของ หอมใหญ่เนี่ยกลายเป็นคูณห้าได้ จากปัจจุบันอ่ะมันคูณสามคุณจะกดกดตั๋วคูณห้าไม่ได้เพราะมันจำกัดแค่สามรอบ เห็นปะคุณจะกดไม่ได้ แต่ในทางกลับกันตอนนี้คุณจะกดได้แล้ว ในแผนอนาคตอ่ะคุณจะกดคูณห้าได้แล้วก็เขายังปรับด้วยว่าสามารถใช้คูณห้าในโคออปก็ได้ ทำให้การฟาร์มเนี่ยจะง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้น ทีนี้แหละตัว drop น้ำหอมอย่าง เอ่อ กิมจอเมื่อกี้ นีนี่แล้วก็โนเอลจะเป็นอะไรที่คุณต้องการเลยแหละ นีนี่โนเอลแล้วก็กิมจอตัวใหม่ที่กำลังจะมา ความต้องการขั้นต่ำของการฟาร์มเลยคุณจะเจอแน่นอนว่าตู้แบบ หัวห้องแบบประมาณว่า กิมจอลี่โนเอลนีนี่นีนี่โอลี่อะไรแบบเนี้ยเพราะเวลาโจ killer killer ของมันตรงอ่ะมันแบกกันเองได้อยู่แล้วแต่พอเป็น off killer เดี๋ยวคุณก็ไปหาตัวแบกกันได้อยู่ดีอ่ะ ผมว่าค่อนข้างสำคัญ ส่วนอุนน่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตี guild quest ถ้าคุณอยากตี hard จบผมว่าคุณควรมี อย่างผมตอนเนี้ย อ่า phase phase หน้า phase หน้ามันจะเป็นเอ่อเอสปาด้าเนาะเอสปาด้าตีไกล หน้า phase เนี่ย ซึ่ง อย่างผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะจบจริงไหมเพราะว่าเอสปาด้าตีไกลผมไม่มีผมบอกไว้ตรงๆเลยผมไม่มี ก็หวังว่าให้จบแหละ หวังว่าเคลียร์ห้าห้าจะแบกด้วยไหมไม่งั้นผมต้องไปเปิดอุ่นอยู่ดีแต่ผมน่าจะเปิดเอากิมจอ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดตู้แยกหรือตู้รวมต้องขอเวลาตัดสินใจอีกทีหนึ่ง โอเค อันนี้สิตู้ก็ประมาณนี้แหละตู้มันตู้โดยรวมอะตัวละครหน้าตู้มันโอเคมันเก่งอยู่ หลังตู้มันแย่ เออผมบอกไว้นี่อีกอย่าง เออเผื่อคุณไม่รู้ว่า ช่วงนี้เดือนสี่เนี่ยมันจะมี rerun อะไรบ้างนะ เอ่ออย่างที่คุณปัจจุบันคุณจะเห็นนะมีตู้โกอาร์ตเนาะ ซึ่งเดี๋ยวต่อมามันจะเป็นตู้เอเซนอีก มันจะมีเอเซนหกปีอีกเหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้นะ คุณลอง search ว่า spring อะ Spring Festival อะ ทุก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 สปริงอะเนี่ยสปริงปีก่อนอะมันก็เอาตัวละครห้าปีมาลง เพราะฉะนั้นสปริงปีนี้ยังไงตัวหกปีก็ต้องมา เสร็จจากนั้นไม่พอ เกี่ยวกับ raid นะ ถ้าคุณเห็นตัวใน raid คุณจะพอเข้าใจว่าตอนเนี้ยคือมันมีจะมีตัว rerun จาก raid ใช่ไหมเพราะมันเป็น raid ใหม่เราดูได้ เอ่อ raid ใหม่ Epic Raid ซัพเพอร์พอลโลเนี่ย คุณจะเห็นว่า อ่ะ เอ่อมันมีตัวพันปี ก็คือแน่นอนแล้วเดือนนี้มาสกิ rerun ถ้าที่ดูเนี่ยมาสกิสามคนเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเซตของ มายุริพันปี เสร็จแล้ว เอ่อ คุณจะเห็นแล้วว่าเนี่ย อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีโกอาร์ตโกอาร์ตเวิร์กอะมันจะเอาโคโมโมระกับ โทเซนไปลงตู้แล้วใช่ไหม แล้วก็มีกิริโกะกับ เอ่อ กินโจ เพราะฉะนั้นตัวเอเซนเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ มียูกิโอ มี แจ็คกี้ลงตู้แน่แล้ว คิดว่าน่าจะมีนี้ด้วย ไอชินจิเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปลงไหน แค่นั้นไม่พอ เผื่อคุณไม่รู้ ปกติตู้นิยายอะซาฟีพวกเนี้ยมันใช้เวลาสี่เดือน จากวันที่มาในการ rerun อย่างคิสเกะชินจิ มันมาเดือนสิบ สี่เดือนของเดือนสิบก็คือ มกกุมภาพันธ์ใช่มันก็เนี่ยเห็นไหม rerun กุมภาพันธ์วันที่เจ็ด เจ็ดกุมภาไปแล้วก็มีใครมีปู่เนี่ย rerun ไปตอน November แล้ว จำได้ว่ามี rerun อีกรอบนะปู่อะ rerun มาแล้วอีกรอบหนึ่งเออ นี่ March สิบเจ็ด แสดงว่าความหมายก็คือ ป้าที่มาตอนปลายปีมาเนี่ยตอนนี้คือสี่เดือนของป้าพอดีอะป้ามาเอ่อธันวาสี่เดือนของธันวาก็เดือนนี้แหละเมษา เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นป้าพันปี rerun แน่นอน แล้วก็พอดูจากตัวละคร bonus rate นะ คุณก็จะเห็นทันทีว่ามันจะมากับใครบ้าง เอ่อกินโจ พอเนี่ยคุณเห็นกินโจปุ๊บใช่แน่นอนแล้วมากินโจสกิชิมะแล้วก็ มายุริเขียว แล้วก็จะมีอิชิดะด้วยในตู้อีกสามชุดอีกสามตัวที่เหลือจะเป็นใครไม่รู้เหมือนกัน พอคุณดูเงี้ยตอนนี้แสดงว่าคุณจะมีตู้ประมาณแบบ ตู้กิมจอ อุ่นเนาะหนึ่งตู้แล้วตู้ป้านิยายสองสองละ ตู้โกอาร์ตตอนนี้ก็คือเป็นสามไอเซนหกปีเป็นสี่พันปีมาสกิเป็นห้า ก็เป็นช่วงสปริงเนี่ยเป็นช่วงเดือนเนี้ยเป็นช่วงที่แบบ ตู้มันจะถมเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตัดสินใจกดตัวอะไรอ่ะคุณต้องคิดดีๆแล้วว่าจะเอาใคร จุดเด่นของแต่ละตู้มันก็ต่างกันอ่ะ ตู้ตู้ป้ามันก็จะมีตัวแบกแบก arena แบก พี วี พี อะไรพวกนี้ป้ามันเก่งหมดแล้วเดี๋ยวก็มีไอเซนแบกคอนเทนต์ พี วี อี ทั่วไป ค่อนข้าง all rounder แต่กิมจอมันก็สำคัญกับหอมใหญ่ดีเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดดีๆแล้วว่า คุณจะเปิดใครดี เราก็จะมีอีเวนต์เอ่อหกสิบห้าล้านดาวน์โหลด login ยี่สิบวันแจกร้อย orb ร้อยเพชรแล้วก็ login ช่วงเวลาดังกล่าวได้หกตัวหกตัวดาวหนึ่งตัว มีตู้ฟรีกดวันละสิบรอบให้ ที่เหลือก็จะเป็นอีเวนต์อีเวนต์รอบนี้ผมค่อนข้างผิดหวังผมเดาไว้ว่าจริงๆมันจะต้องแจกแจกแก่นแก่นเอ่อแก่นสักสีหนึ่ง เพราะปีก่อนมันก็แจกเดือนนี้ผมว่าน่าจะเดือนนี้ผมจำไม่ได้ แต่รอบนี้ดันไม่แจกไม่มีอะไรเลย แพ็กก็ทั่วไป อันนี้อ่าอันนี้ให้ดูสำหรับคนที่สายเติม แพ็กเนี่ย มันจะสุ่มตัวหนึ่งใน หนึ่งในจำนวนหนึ่งที่มันเซตมาให้อ่ะ ไปดูที่ character pool เอ้ยไม่ใช่ไม่ผิดอันนี่ไม่ใช่แพ็ค อ่านี่ cacao society แพ็ค แพ็คเนี้ยมันจะสุ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวหกตัวที่มัน rate up มาให้เป็นตัวละ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือหลุด rate อีกแปดสิบแปดตัว ก็คัดมาให้เลยตั้งแต่ เนี่ยตัวเก่าๆอย่างมีแค่แบบอิซูรุ tag team อะ จนถึงกิริโกะ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อกิริโกะบอกว่า อ่ะกิริโกะถูกละแต่ก็จะมีไอเซนกับ artwork ด้วยถ้าใครสายเติมอยากเสี่ยงดวงแล้วก็มีโอกาสได้ตัวใหม่หน้าตู้ก็จัดได้แพ็คนี้ราคาประมาณ ตอนนี้น่าจะแปดร้อย แล้วก็ คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะเดี๋ยวนะขอเช็คก่อน เวสพอร์ดิปิโก อืมไม่มีอะไรแล้วล่ะ โอเค อ๋อผมลืมให้ลืมดู gameplay โทษที
こんにちは、ちゃんです。本日もブレソルの新キャラクターの情報を、
อ่ะคือทุกอย่างที่เราพูดไปเราพูดไปหมดแล้ว
ソウル特性は通常攻撃ダメージアップ、獲得できるとなっております。強化して、衰弱を作り出すことにです。ことに長けているキャラクターとなります。
อ่ะ แต่ผมค่อนข้างชอบเอ่อดีไซน์อุ่นอยู่นะคืออุ่นอะ
それでは細かく見ていきましょう。まずは通常攻撃です。通常攻撃はよん段構成の青攻撃となっております。続いては強攻撃です。
ดีไซน์ skill มันสวย นะผมรู้สึกว่ามันตีค่อนข้างสวยกับ skill ค่อนข้างสวยผมชอบ
強攻撃いちは敵を押し込む前方攻撃です。
skill แรกมากเลย ถึงมันจะผลักไปหน่อยแต่โอเค
次に強攻撃にです。強攻撃には自身の周りを含めた前方攻撃です。
skill สองก็สวย เสียดายตรงที่มันเป็นตัวตีปกตินี่แหละถ้ามันใส่ skill ก็คือ
そして強攻撃さんです。強攻撃さんは目の前に敵を集めて攻撃します。
ดีมากเลย ค่อนข้างน่าเสียดายอยู่
最後に必殺技、終局の幻影です。
โคตรนักเวท
以上、ブルキオラシファーでした。続い
เฮ้ยนะผมขอไปเช็คตาติสถานะของอุ่นอีกทีนะ ก็สองเปอร์เซ็นต์นี่หว่าโอเคไม่มีอะไร
ては、グリムジョージャガージャックです。グリムジョージャガージャックは技属性となっており、キラーはアランカルキラー、ソウル特性は強攻撃クールタイム短縮スキル。
พวกนี้เราพูดไปหมดแล้ว ข้ามไปเลยไปดู gameplay เลย
通常攻撃はよん段構成の赤攻撃となっております。
ค่อนข้างคล้ายๆบารากันอยู่อะถือขวานฟันอะ
続いては強攻撃です。
ผมรู้สึกก็คือบารากันอะ
強攻撃いちは敵のある前方攻撃です。次に強攻撃にです。強攻撃には目の前に敵を集めて攻撃します。そして強攻撃さんです。強攻撃さんは自身の周りを含めた前方攻撃です。
skill ยังคล้ายบารากันเลย skill หนึ่งเนี่ย ถ้าเทียบกันระหว่างกิมจอกับอุ่นผมชอบอุ่นมากกว่าผมว่าอุ่นสวยกว่า
こちらは赤攻撃となっております。
กิมจอมันเท่ตรงถือขวานอะ artwork กิมจอเท่แต่แบบ
最後に必殺技、暗黒の襲来です。
ผมว่า skill มันสวยได้มากกว่านี้ ulti ก็ใช้ได้อยู่กลางๆ เท่อะบอกเลยว่าเท่จริงต้องยอมรับ
以上、グリムジョージャガージャックでした。
แล้วนี่แหละนะ โอเค ก็ ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเปิดตู้อะไรดีนะ ก็เดี๋ยวผมจะมีเทียบตู้ที่คิดว่าจะมีรันแย่อีกทีนึง แล้วก็จะมีคลิปอื่นๆอีก ถ้ามีเวลาทำนะ <laughs> โอเค ขอบคุณที่มารับชม ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากดู อะไรหรือสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะ โอเคครับ บ๊ายบาย